สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ายายไพศรีกะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจเนาะจ้ะที่คอยกดติดตามกดถูกใจและคอมเมนต์เข้ามาคุยกับยายไพศรีกะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะกะขอให้ร่ำๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางอาจารย์ท่านนี้น้องนุ่นแอสต่างว่าซั่นเนาะจ้ะน้องนุ่นเพิ่นบอกว่าเน้นๆเลยเนาะค่ะข้างบนตัวเดียวก็คือหกแปดเจ็ดและหกแปดสี่ว่าซั่นเนาะค่ะสองตัวล่างก็มีสองหก สองหก หกเก้าและห้าเก้าเนาะจ้าจากแนวทางของน้องนุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดติดตามผลงานแนวข้างของน้องนุ่นแอสตางกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางตาดมแดนลำดวนว่าซั่นเนาะค่ะตาดมแดนลำดวนเพิ่นบอกว่าแลนหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าฟันหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเนาะจ้าสามตัวมีเก้าหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งเจ็ดและแปดหนึ่งเจ็ดเนาะจ้าสองโดสองตัวของตาดมเพิ่นก็มีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหกและสองเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของตาดมและน้ำด่วนอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตองเก้ามหาเฮงว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสูตรใหม่ใบเขียวว่าสั่นหนึ่งมิถุนาสามโตเพิ่นเนาะค่ะตองเก้ามหาเฮงเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเก้าหกศูนย์ หกศูนย์สามและห้าเจ็ดสี่ว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางกับผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นก็ตรวจจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์นมเชียงใหม่ว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์นมเชียงใหม่เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเอองวดนี้รวยแท้ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแปดสี่ศูนย์ห้า สองเจ็ดและหกแปดว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์นมเชียงใหม่อยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าใหญ่เขาทำว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าวัดดวงไปโลดว่าซั่นจ้าบนล่างเพิ่นบอกว่าเน้นๆก็คือเน้นข้างเทิงเนาะค่ะสามเจ็ด สามแปดและแปดสองข้างล่างหนึ่งหก สามเก้า สองสี่และเก้าสี่แค่นี้ก็พอละว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางใหญ่เขาทำว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ แอดใหญ่เขาทำเนาะจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดมุกว่าซั่นจ้าเพชรบุรพาวสันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดก็คือแปดว่าซั่นเนาะจ้าเด่นที่สุดคือแปดจับคู่รวยว่าซั่นแปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่และห้าแปดและห้าแปดเนาะจ้าอันนี้คือแนวทาง ของแอดมุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดติดตามผลงานของแอดมุกอยู่กับแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เด่นข้างเทิงตัวเดียวว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเด่นข้างเทิงตัวเดียวเพิ่นให้มากคืองวดที่แล้วให้สองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่น่าจะเป็นแนวทางแนวทางของอาจารย์ฉางว่าซั่นเนาะจ้าอาจารย์ฉาง ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นตัวเดียวข้างเทิงก็คือ เจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดนักแนวทางของเพิ่นก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีซื้อก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ข้างเทิงตัวเดียวคือหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้ข้างเทิงตัวเดียวคือแปดว่าซั่นพี่น้องจ้าจับจวดจ้าใส่กันลองเบิ่งกันนะพี่น้องจ้ากับเพิ่งหันเจ็ดตัวเดียวเนาะจ้ะกะ แปดเจ็ด เจ็ดแปด สามตัวแปดเจ็ดสี่หรือสี่แปดเจ็ดเอียงกะว่าไปเนาะจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสองตัวบนล่าง และสามตัวบนเนาะค่ะของ แอด เจ พี สูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งสามตัวเทิงเพิ่นก่อนเนาะค่ะสามตัวเทิงของ แอด เจ พี เพิ่นบอกว่าศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หกอันนี้คือตัวเน้นเพิ่นเนาะจ้ะก็มาเบิ่งสองตัวเทิงเพิ่นมีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่และแปดหกส่วนมากแปดหกจะห้อยมาทุกอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะการหนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่และหนึ่ง แปด หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะข้างล่างเพิ่นบอกว่าเก้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า แปด สอง แปดและสี่ แปดจากแนวทางของ แอด เจ พี วสันเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางผลงานของ แอด เจ พี อยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ดับ แต่ละอันนี้คือดับแต่หลักสิบเด้อสิบ่มาหลักสิบว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเลขตัวนี้ดับแต่หลักสิบเด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะของอาจารย์จันทพลดับสิบข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วดับสามออกหนึ่ง สองเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับหลักสิบก็คือสามคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าดับหลักสิบคือสามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางดับหลักสิบข้างเทิงอาจารย์ชนะพลดับสามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าดับบนทุกหลักคือหกเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของทรัพย์ทวีคูณสี่ตัวล่างสามตัวล่างและสองตัวล่างค่ะพี่น้องคะสี่ตัวล่างงวดที่แล้วให้ศูนย์ สามตัวล่างงวดที่แล้วให้หกเนาะค่ะเนาะ งวดนี้จ้าพี่น้องจ้าสี่ตัวล่างมีสองมีสอง สาม สี่ ห้าเนาะค่ะแล้วก็สามตัวล่างมีสาม สอง หนึ่งพี่น้องจ้าสี่ตัวมาตัวใดตัวหนึ่งสามตัวมาตัวใดตัวหนึ่งแล้วมาเบิ่งสองตัวเพิ่นจ้าพี่น้องจ้า ลางในฝันว่าซันจ้าเพิ่นว่าจ้าอันนี้แนวทางของทรัพย์ทวีคูณคือกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม แปด สอง แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า สองและเก้า หนึ่งอันนี้คือแนวทางของทรัพย์ทวีคูณทั้งสามแบบเนาะจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดก็ลองจับเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดประชาว่าซันจ้าพี่น้อง เด่นไอ้สองตัวบนล่างเน้นๆว่าซัน เจ็ดสามและเจ็ดหนึ่งจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเลขเพิ่นบอกว่าสรุปบนให้ขอให้ตรงใจกองฉลากเด้อว่าซั่นจากตีเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องจ้าสามตัวเทิงเพิ่นมีหก หก แปด หก เจ็ด แปดและหก หนึ่ง แปดจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางเลขวิ่งแยกไพ่สีข้างบนสี่กับแปดข้างล่างเจ็ดกับแปดเนาะจ้าพี่น้องพ่วงแปดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ บนสี่กับแปดล่างเจ็ดกับแปดว่าซั่นเนาะจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแปดมาได้ทั้งบนและล่างงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณาเนาะค่ะเพิ่นว่า งวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นข้างล่างคือหกเนาะจ้าออกศูนย์หกงวดนี้อาจารย์ต่อกฤษณาบอกว่าเด่นล่างคือหนึ่งว่าซั่นพี่น้องจ้า เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสิมาอยู่บ่ค่ะพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์โกมลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าข้างล่างเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าห้าเก้า หกเก้า ห้าหนึ่งและหกหนึ่งพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวแข็งๆอัดหนักๆไปเลยอัดให้ทั้งระเบิดห้าเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะขันมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดแมงปอผู้ใดรอแนวทางเด่นล่างแอดแมงปอแบบมีรูปภาพจวดจาดฟาดเบิ่มล่องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นล่างสอง เจ็ด หนึ่งเนาะค่ะสองตัวเพิ่นมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง หก หนึ่ง หก สอง ห้า สองและสาม เจ็ด ชุดฟันเน้นๆก็คือเจ็ด หนึ่งกับเจ็ด สองว่าสั่นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะผู้ใดติดตามผลงานแอดแมงปอกับแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าไปบักยางเร็วจ้าพี่น้องจ้าคันเว้าเร็วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าอันนี้แนวทางของแอดสายฟ้าเนาะค่ะบนล่างว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเอาแต่ตัวเด่นเนาะจ้าพี่น้องเอาแต่ตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สอง สาม สี่ สาม ห้าและสาม หกอันนี้ยายไปซีจวดจาดฟาดเบิ่มเอาแต่ตัวเด่นมาให้เนาะจ้าพี่น้องมักตัวใดก็จวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทาง เด่นบนล่างสองตัวบนล่างของแอดสายฟ้าว่าสั่นเนาะค่ะผู้ใดติดตามผลงานแอดสายฟ้าชุดนี้อยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเจาะเลขเด่นสรุปสิบหน่วยล่างว่าสั่นเนาะจ้าสี่ขาดฟันขาดตัวเดียวแขนๆว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสองหกหกสองสองตัวล่างจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขหลวงพ่อจ้าผู้ใดเนาะรอแนวทางเลขหลวงพ่อแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะเลขหลวงพ่อเจ็ดห้าสองว่าสันจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เนาะจากแนวทางเลขหลวงพ่อเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางเลขหลวงพ่ออยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่าล่างชุดเดียวเน้นๆของแอดนั่นว่าสันจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ศูนย์หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดนั่นเนาะให้ศูนย์หกออกศูนย์หกเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าให้สี่สามว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าสี่สามชุดเดียวแขนๆของแอดนั่นเนาะค่ะพี่น้องกับผู้ใดติดตามแนวทางชุดเดียวตรงๆเน้นๆของแอดนั่นจากข้างล่างสี่สามว่าสั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยเต็งโต๊ดสิบแปดชุดของแอดนั่นเนาะค่ะพี่น้องจ้าผู้ใดรอชุดนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าจนฮอด ว่าแต่จนฮอดอาจารย์พี่น้องจ้าเพิ่นก็มาหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์สองเก้า สองหนึ่งเก้า ศูนย์ หกศูนย์เก้า หกหนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งเก้า แล้วเพิ่นตัวเน้นเพิ่นน่าจะเป็นเพิ่นเฮ็ดสีแดงไว้เนาะค่ะพี่น้องจ้า ห้าหนึ่งห้าเก้ากับศูนย์ห้าเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะก็แล้วก็ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า สองศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า หกหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ห้า และเจ็ดหนึ่งห้าพี่น้องจ้าสังเกตสามตัวท้ายเอ่อสองตัวท้ายเพิ่นจะชื่อกันเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแลนเก่าข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะคู่ตัวข้างเทิงสองตัวกะศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ห้าเก้า สองห้า และสองเก้า สองตัวชัวร์ว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของแอดนั่นชุดสามตัวบนและสองตัวบนเนาะจ้าพี่น้องกับผู้ใดติดตามผลงานของแอดนั่นอยู่กะแคปหน้าจอคันยายไปสีอ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเลขคันเลขหลายตาสีไล่เนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไปสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสู่หูสู่คนเนาะจ้าว่าจะใจที่ยายไปสีเว้าม่วนหรือว่ายายไปสีอ่านตัวเลขผิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะยายใบสีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายใบสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า